หวานไม่โหดไม่โหดอุ้ย หาฟิลเตอร์ก่อน
ซ้อมยังเนี่ย
ยังครับ
วันนี้อุ๊ย
Hi สวัสดีค่ะ
ไหนบอกว่าจะนอนแฟนคุณบอกมา
คิดถึงพี่วานไง ก็เลยแบบว่า อุ้ยไม่นอนแล้ว
บ้านแตกแล้ว บ้านแตกแน่นอน
โอ้
อุ้ย
ย
อุ้ยอุ้ย เออจะคุยกับใครก่อนดีเนี่ย
อุ๊ย พี่วานงั้น หนูขับรถก่อนนะ
อ้าวแค่นี้เหรอ
หนูขับรถอยู่
นอนให้ไวเลยนะ
พี่เอขับรถดีๆ
บอกว่า
อุ้ย
ครับ
หมีภูเขาแบบอะไรไหนบอกงีบ ไลฟ์ไลฟ์อะไร เดี๋ยวเตะ
ก็ไม่รู้สินะก็ไปง้อกันเองอะนะขับรถดีขับรถก่อน
พี่วานเจอกันนะ
ขับรถมานี่เหรอ
ไอเตยยังไม่กล้าแชร์เลย
โอเค
ตมรออะไรอะ
มาแล้ว
รอไปตู้สติกเกอร์เหรอ
พี่วาน
อัน
พี่วานมามีอ้วนขึ้นไหม
รออะไรไม่รู้
ไม่อ้วนหรอกมึงเล่น5 เซตอะมึงไม่อ้วนหรอกหมี
นั่งเล่นอยู่
พี่วานอย่าพูด5 เซตเดี๋ยวก็5เซตอีกหรอก
ทำไมครับ วันนี้ก็5 เซตอีกเชื่อกู ปังไม่ไหว เหนื่อยเลยเหรอ
เหนื่อยจ้ะเหนื่อยอ่ะ
อันนี้คืออะไรนี่คือยกไปเหรอ
รอออกไปซ้อม
ไหน ไปซ้อมด้วย ปะ
ซ้อมวันนี้ก็ซ้อม
ลานลุง <laughs> พี่เจ๊ว่าลานลุง
พี่เจ๊เหรอ ก็มาดิครับ พร้อมครับเดี๋ยววอร์มรอครับ อีดอยไม่อยู่เหรอ อาดอย
ดอยทักทายเอฟถอย เนี่ยมันดังอ่ะมันยิงอ่ะ
พี่เพียสวัสดีค่ะ
มันยิงอ่ะมันเริ่มยิงแล้ว
ยิงอ่ะ
อีดอยทำไมมึงข่าวจังวะอ่ะ
กล้องพี่วานดี โอโมมาก
ป๊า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 
ไอโฟน13อะเนาะ
ก็ไม่รู้สินะ
ไอโฟน13อะเนาะ
รอเคสอยู่
รอแป๊บเคสกำลังส่งนะแม่นะ พี่วานหมีจะไปแล้วหมีจะไปซ้อมเราหมีจะไปขับอุ้ยเดี๋ยว
เห็นดู ไม่ให้ไป
พาไปเจอบอบอแป๊บนึงนะ
เออไหน birthday บอบอหน่อยดิ
บอบอ
แป๊บนึงเดี๋ยวลงไปรับบอบอข้างล่างก่อน
ลงไปแล้ว
ใช่ไหมจะไม่ 5 เซตใช่ไหม
อุ้ยเสียงหนูเบามาก
น่าแซ่หรอ เห็นไหมพอแรกมาแรกปุ๊บไม่บายเลย
โอ้โหไอ
พอพูดว่า5 เซตปุ๊บไม่สบายเลยเห็นไหม
บีบีมาอายุครบกี่ขวบแล้วเนี่ย
22
22เองอะอุ้ยตีมห่างกับฉัน10 ปีเลยเหรอเนี่ย
ใช่สิแม่ เจเจมา
เจมาเหรอคะเจเจ ไหนอะ ไม่เห็นเจเลย เจเจค่ กลัวแล้วเหรอ
พี่วานพี่ออฟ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 อยากกินนมว่านจัง
ต้องไปตุรกีที่ บอกพี่อ๊อฟต้องไปตุรกี
พี่ออฟอยากกินนมว่านจังต้องมาตุรกีที่
ไม่บอกพี่อ๊อฟว่าไปเปิดสาขาที่ตุรกีว่าได้ฉันมา
มันพี่ออฟมาเปิดสาขาที่ตุรกีที่จ้ะอยากกินนี่
ออกมาด้วย
พี่อ๊อฟต้องไปเปิดสาขาที่ตุรกีนะ
อุ้ยฟิลเตอร์ลอกลวงมาร์กแม่เจ้า
ไม่ได้นินทาเลย
เจ๊ตาคิดถึง
ไหน เจเจไหนเจเจอะไม่เห็น
คิดถึงสิจ๊ะ
หลุดออกมาด้วย เป็นแผงเลย
ทำไมทุกคนบอกว่าเจมาทำไม
ที่นี่กี่องศาไม่รู้อ่ะ
เจเลยอะ
เจ๊ยังอยู่ใช่หรือเปล่า อ้าวบอบอ เอ้าอ๋อบอบอกำลังเดินมา
นี่ ทำไมแสงหน้าจอเป็นอย่างนี้วะ
พี่มาดูที่พักหมี
ไหนอะอ๋อมอกเลยฝนตกเหรอ
สวยไหม ทะเล ทะเลเห็นผือเป็นหมอก
อ๋อตาเร็ว
ทะเล <laughs> เห็นผือเป็นหมอก
คือต้อง
สายตาไม่ดีหรือปัญหา
จอดรถ
Happy Birthday บอบอหน่อยเร็ว
ไม่ได้จอดอย่างนี้
เดี๋ยวเร็วอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราลอง Happy Birthday บีบบีบอีมองมานี่เร็วอีติมมาแล้วอีติมมาแล้ว พี่อ๊อฟว่ะ
หนึ่ง
พี่แบมแบบข้าหน้าเดี๋ยวเปิดให้ได้ครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยว หนึ่งสองสาม Happy birthday to you
เอ้ยเอ้ย
Happy Happy birthday to you เป่าครับเป่า
เอ้ยเอ้ย
เป่าครับเป่า
เป่าเค้กได้ปะ
มีความสุขมากนะ
พี่วานบอกมีความสุขมากๆนะ
ขอบคุณค่ะพี่วาน โอ้
พี่วานหมีกับบอบอขับรถก่อนนะครับ
โอเค บุยบุย
เกิดเดือนนี้หน้าตาดีทุกคนเลยอ่ะ
สู้ๆนะสู้ๆเดี๋ยวคอยเชียร์ ห้าเซตไม่เอานะบุมบิ๋ม อุ้ยพี่ว่าลืมแล้วกระโดดเสิร์ฟอ่ะปังไม่ไหว
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วหมดแรง
แต่นี่นะครับเราดีๆนะ
จะได้ตังค์
พี่วาน
มึงเข้า
พี่วานแต่โบ
ฮะ อุ้ยนอน
แต่พี่โบ นอนตัวใหญ่มาก
นอน นอน
น้องตัวใหญ่มาก
แค่นี้นะ
พี่วานมีขับรถก่อนนะครับจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย
โอเคโอเค